นะคะ อ่อนโยน เอื้ออาทร แล้วก็เต็มไปด้วยบรรยากาศของความกตัญญู ความสนุกสนาน ความอบอุ่น และการให้เกียรติ การเคารพซึ่งกันและกันนะคะ
เนื่องในโอกาสในการจัดโครงการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพและขอพรจากผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นการรักษาประเพณีอันดีงามของไทยที่สืบกันมาช้านาน โครงการนี้ ไม่เพียงแต่เป็นกิจกรรมที่มีความสนุกสนานและสร้างความสัมพันธ์อันดีกัน อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการรักษาคุณค่า ของประเพณีไทยที่ทำให้เรา ยังคงเชื่อมโยงและสร้างความเข้าใจในครอบครัวของชุมชนตำบลบ้านกร่าง สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขตลอดไป ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ และขอให้โครงการ นี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ ขอบคุณครับ
โตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง
ไม่ไม่กันมั้งเมื่อวานก่อนมายมไม่ นางมารับวะ ไปเห็นขายหมดแล้วนะเพียง
ตาแจ่มแล้ว เชิดไปเลยพอ ถูลูกตา ให้ตาหูตาส
ครับ ประมงเขาเขาเรียกร้องมาให้เปิดเพลงบรรกลางไอ้แก้ว
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
กรรมใดๆที่ข้าพเจ้า ได้ล่วงเกินท่าน ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี เจตนา ก็ดี
ก็ดี
ภิกษุ
บัดนี้
จนกราบเท้า
เท้า
เข้าสู่พระนิพพาน
สู่พระนิพพาน
ณปัจจโยโห
นะปัจจโย
สาธุ
ตุ เดี๋ยวขอเชิญคณะผู้บริหาร
ไปเลย
อ่า
เออเอามอบอะไรเลยหนึ่งคนเขาได้เข้า
ไอ้หนูขอน้ำน้ำเอาน้ำตามหลังมาเลยหนึ่งขันใหญ่ พ่อพ่อเอาของของนั้นพ่อเอาของชำรวยของชำรวย พวงมาลัยอยู่นี่อาเชิญนะ พวกเราเป็นราษฎรพวกเราก็ต้องทำใจ เออแล้วมันต้องเป็นงานเป็นการมันต้องถ่ายรูปนิ่งๆหรืออะไรไม่ได้ทุกอย่าง เขาต้องออกันมันเกิดทุกครั้งนะ ใจเย็นใจเย็น เวลาที่ดังเขาดังเราก็สนุกเต็มที่วันนี้วันของเขาพวกเราต้องร่วมกันสนุกกันให้เต็มที่ เออ จับภาพเยอะๆนะครับจับภาพเยอะๆนะครับหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง เพราะหลังจาก เอ่ออ้าวฝากข่าว ฝาก ฝากข่าวนะครับใครที่ง่วงนอนทนไม่ไหว เตรียมนอนยังมีเด้อ เออเก้าอี้ก็มีเตรียมนอนก็มีเพราะใครแล้วเขาถามว่าเราไปตามเขาอีก อ่ะเดี๋ยวไปยืนแจกผ้าข้างหลังนู่นเลย ขอให้มีความสุขสนุกสนานขอให้ร่ำขอให้รวยทุกคนนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงโอ้ ขอให้ชุ่มฉ่ำขอให้เย็นอย่างน้ำนะใครจะด่าใครจะว่าก็ยิ้มนะ คราวนี้ใครจะด่าใครจะว่าไงก็ยิ้ม วันไหนไม่ดีก็ให้ น้ำ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอให้ชุ่มให้ฉ่ำขอให้เย็นอย่างน้ำ ขอให้มีความสุขเหมือนวันนี้ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับ อันนี้มีน้องเจ็ดมือ มาแล้วครับกติกาโรงเรียนผู้สูงอายุของเรามาแล้วเฮ้ มาแล้วครับเดี๋ยวขอเขาขันหน้าสาธุเว้ย ประกวดขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกกับหลานไปนานๆนะครับคุณรอง นะ เชิญขอโทษโอ้ แม่ ผมใช้ขันนะ คุณเล็ก รู้ว่า ต้องอยู่ใคร เออขอให้อยู่นานๆนะอย่ารีบไปไหนกันนะ ลงอีกทีลงอีกทีทำพิธีทำพิธีเออเราจะมีคลิปวันนี้ อ่ะ อ่ะ ผู้สูงอายุ นั่งนั่งที่ครับนั่งที่ เราทางสพ เดี๋ยว ให้เป็นอะไร คอนเทนต์ของเราก่อน
ขอขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุข
ตรงนั้น
มีเงินทองให้รุ่งให้รวยให้เลื่อนยศเลื่อนค่า
นั่นสิ
ขอให้ได้สุขอายุวันโน
สุขขัง
สุขังพระลังรวยรวย
สาธุ นายมีลูกชายก็ให้เป็นคุณพระ เลี้ยงเป็ดขอให้เป็ดปากแบน ถ้ามีแฟนก็ให้เป็นผู้หญิง ลุงเก๋มาทางนี้มาทางนี้ไม่ ลุงเก๋มาทางนี้ไม่อย่าไปใกล้ตู้ พอใกล้ตู้ปุ๊บมันเปลี่ยนจากไม้ไม่แจกที่ละยี่สิบนะ ฟังแล้ว